ญ เฮ็ดให้คนสรรเสริญ เอาขี้เถ้าฉาบล้างต่างผ้าแผ่นพื้น เกศามันลากพื้น นอลากพื้นขาวพร้อมดอกปิดกาย คนทั้งหลายมองเห็นว่าเป็นคนกา เป็นครูบาสอนเบาให้ฟังเฮา หากตกลง มีตั้งแต่คารม ชิวหาวานดังอ่อน ไปฟังคอยอยากแลนำ โอ้ยเดนอโอ้ยโอ้ยนอ เอ้ยนั่นละนาง เย้ สุดที่หัวจะได้ให้อาจารย์หัวผู้เดียวก็พอแล้ว มาซุ่มหานี่แม่ เราเอง นั่นก็คือชูชง
ห่วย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 
อาศัยไฟ มันยังอีกมัน
มันมาเป็นเพศสันดอนนี่
ฮะ
มันมาเป็นเพศสันดอนนี่อาจารย์
ชี้เปลือยครับอาจารย์ชี้เปลือย
ชี้เปลือยชี้เปลือย
ไม่ห้าอาจารย์ขอโทษได้หลายสิบ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้บักปอบไปวัดหัวอาจารย์บัดเนี่ย เราเองนั่นก็คือชีเปลือยผู้นุ่งลมห่มผ้า บ่สวมใส่ผู้สาผ้าผ่อน อาศัยไผ่เพิงอยู่ใกล้เมืองพฤกษ์แห่งนี้ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมาย ล้วนแล้วก็มีแต่คนโง่โง่ กะโง่ตัวสุกะโง่อีหลีแม่ซุ่มห้าสู เพราะว่าคนฉลาดเราตัวบ่ได้เว้ย <laughs> สูแปลกใจมันบ่มือนี่เป็นยังอาจารย์คือบ่ถอดเสื้อผ้ามา
อาจารย์
บักปอบบ่เปิดถอดไหม สูสิให้อาจารย์ถอดจังไดผู้สาวหน้าเวทีหลายปานนี้แหม ซุ่มหาสูซึกเอาไปกินเบิดตลอด
สิได้มาเฮียนอย่างตัวมันยังผู้สาวมากวะ
เอาละศิษย์เอ้ย มาหาอาจารย์มื้อนี้มีหยังให้อาจารย์ซอยเหลือล่ะศิษย์เฮ้อ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกครับอาจารย์ ผมก็อยากให้อาจารย์นี่สอนวิชา
เอาอีกแล้วบักปอบเนี่ย จักหน่อยมันสิขึ้นขี้ข้อกูอยู่ตัวนี้
อีหลีบ่ครับอาจารย์
กูเว้าเล่นซื่อๆ มีหยังให้อาจารย์ซอยเว้ามาดูสิ
หมู่ผม เท่าไหร่จะคนก่อน หาคนเนาะหาโตเนี่ย
คน แนวเด็ด
หมู่ผมหาคนนี่ ก็อยู่กับอาจารย์มาหลายฝ่าหลายปีไปแล้ว เป็นหยัง อาจารย์คือบ่สอนวิชาดำดินบินบนหอเหินเดินอากาศได้คือจังนกนะครับอาจารย์
บักฮานี่นะ อยากได้วิชาอาคมกับบ่ยากดอกศิษย์เอ้ย
แม่นแล้วอาจารย์
ว่าแต่พวกเจ้าน่ะใครถึงอาจารย์สิสอนให้
ค่ายนี่มันมีอย่างกันเนี่ยแหละอาจารย์เลย
มันบ่หลายดอก กล้วยร้อยหวี
กล้วยร้อยหวี
หน้าลี่ร้อยคน
หน้าลี่ร้อยคน
สาวหน้ามนต์เท่านั้นเด้อศิษย์เด้อ
สาวหน้ามนต์เท่านั้นสาวหน้ามนต์ที่อึดอยากเด้ออาจารย์หน้าฮ้านนี่มีแต่ผู้สาวหน้ามนต์เท่านั้นเด้ออาจารย์
ว้าย อีตาเมียอาจารย์นักดนตรีซุ่มบอกสู เงินทองสามหาบกะตา
เงินทองสามหาบ
คันหามาได้อาจารย์สิสอนให้ เข้าใจบ่ฮึ
เรื่องค่ายน่ะมันบ่มีปัญหาดอกอาจารย์แต่มื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาน่ะอยากให้อาจารย์น่ะแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศให้พวกเขาดูดูมื้อนี้
โอ้
แม่นแม่นแม่นครับอาจารย์
แม่นครับอาจารย์ เอาเลย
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 เอาเลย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 
กูเสียมวยช่องเจ็ดพวกปอบนี่ก็ได้ เอาจังซี่ศิษย์เอ้ย เว้าเรื่องการเหาะเหินเดินอากาศนั่นบ่ อาจารย์นี่บ่ มือใหม่ซะเป็นหยังกูว่า
เอามือนี่แหละครับอาจารย์
มือนี่แหละครับอาจารย์ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งบ่มีฝนจักเม็ด มื้อนี้น่ะมันเป็นมื้อที่ดีแล้ว หมดฤกษ์ดีแล้วเนี่ยอาจารย์
อาจารย์ว่ามือใหม่ซะ มื้อนี้อาจารย์ย่านลงจอดรันเวย์บ่ได้ บ่มีหยังดอก มือใหม่ซะเนาะ
อ๋อ มือใหม่กับมือใหม่ ว่าซั่นอาจารย์ ไปเก็บขยะหม่องนั้น เฮ็ดหม่องนี้ เฮ็ดหม่องนั้นหม่องนี้ โอเคบ่อาจารย์
สูเซ่อาจารย์ติเดี๋ยวเนี่ย
ไม่ว่าจะพูดผม
ซุมปอบนี่ไหม เอาพากันแยกย้ายไปเก็บขยะ แต่ว่าก่อนสิไปลำให้อาจารย์ฟังม่วนๆ เร็วๆ สิเร็ว ลำ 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 ลำม่วนๆ เอาแคน ฟังลำม่วนๆ จักบาท โอ้โหย ซุมปอบนี่ไล่ปัดกูเป็นเป็ดน้อยเนาะ
หมา
เป็ดนั่นล่ะ ซุมห่าสู เอาลำลาลำ
ละพ่อแม่เอ๋ย
คิดฮอดบ้านบ่
ลูกศิษย์อาจารย์เจ้าเหนาอยู่ในอาสม
โอ้
อาจารย์ท่านอบรมให้เชื่อตามดอกยามเบา เอาแต่คำสอนหมู่หวานหลงตัวร่วมเสือ เสมอทองกับเกลือ แนวอาจารย์แต่ละท่าน ความฮู้บ่ต่างกัน
เรียนมาคนละหม่องศิษย์เอ้ย
เอาละว่าเท่านั้น
เป็นหยังอีกมาเนี่ย
หนอ เท่านั้น สิตามทานมานั้นดง
บักห่านี่แหละ
ผู้ที่สนใจฟัง ให้นั่งรอเราฟังเรื่อง ให้นั่งรอละนางอำเราฟังเรื่อง
สุดยอดอาจารย์ สุดยอดลูกศิษย์ บ่แม่นอาจารย์ กูเป็นผู้อาจารย์ กูหลงเอง
บ่เป็น
เอาละศิษย์เอ้ย แยกย้ายกันทำความสะอาด เดี๋ยวอาจารย์สิมาพักผ่อนอยู่หลังอาสม ถ้ามีแม่ออกแม่ตนงามๆ ขาวๆ อย่าลืมเรียกอาจารย์
ได้เลยอาจารย์
จากนั้นกูก็
เมื่อพบกันอย่าดันทุรังเลยนะ ยอมมาเคียงข้าง มีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาที
รู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นภูมิใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอน
ถึงเธออ้อนวอน